มาจ้า วันนี้น้ำปลาร้า Noir Makmae เด้อ วันนี้ทดลองเลยจ้า แซ่บนัวแซ่บคักจ้ะ น้ำปลาร้า Noir Makmae วันนี้เราเฮ็ดอ่าตำแตงจ้าตำแตงจากน้ำปลาร้านัวจ้าน้ำปลาร้านัวสดโกกสดโกกนี่เด้อแซ่บคักบอกเลย อืมเอา อืมดูกันเข้าไปเพีย เพียเพียเพียแซ่บบ่ แซ่บคักบอกเลย เมนูไหนก็อร่อยจ้ะ ใครตำก็อร่อย ใครกินก็ติดใจจ้า พิสูจน์ได้การันตีได้จ้ะ บอกเลยว่าของเราจัดโปรโมชั่นอยู่เด้อก่อนปีใหม่จะจัดโปรโมชั่นให้ปีใหม่สามขวดหนึ่งร้อยบาทเฉพาะหนึ่งร้อยท่านแรกอยู่นะจ๊ะ ของเราการันตีได้เลยว่าอร่อย เทียบกับแบรนด์ดังๆในท้องตลาดเด้อ ไม่เชื่อก็พิสูจน์ดู แม่ไม่ได้โม้ แม่พูดเลยว่า Noir Makmae บอกเลยว่าสู้ได้ในราคามิตรภาพราคานี้นะคะ บอกเลยว่าสู้แบรนด์ดังๆได้เลย เผลอๆจะจะแซ่บเท่าเขาอ่ะเผลอๆอาจจะนัวมากกว่าอะไรอย่างงี้ เออ ปีใหม่แล้วจ้า วันนี้ก็ฉลองกันอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วเดี๋ยว ระวังตัวเองรักษาตัวเองกันดีๆจ้า ไปแซ่บเป็นนัวกันที่บ้านปาร์ตี้กันที่บ้านนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำปลาร้า Noir Makmae สวัสดีจ้า